สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วครับ ช่องเฉลิมชัยเงางามนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ มาชมการย่าง หนังนะครับ หนังวัวนะครับ ไม่ใช่หนังภาพยนตร์นะครับ นี่ครับ หนังวัวก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะให้ดูนะครับ อันนี้คือหนังวัวนะครับ หนังวัวที่ตากแห้งแล้วนะครับ อันนี้หนังวัวนะครับ หนังวัวที่ ผ่านการฆ่าแล้วก็ ชำแหละเอาหนังมานะครับ มาตาก ใส่ลำนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นลำนะครับจะ คลุกเข้ากับลำแล้วก็ตากนะครับ
ตาหนูเอาดำๆลงไปในน้ำเลยนะ
ก็
ตา
ตอนนี้ก็ให้ดู ไปเรื่อยๆนะครับ
เอาดำๆลงไปในน้ำก่อน
ตอนนี้ก็ กำลังย่าง อยู่นะครับ นี่นะครับ ครับ กำลังย่างหนังอยู่นะครับ เห็นแบบนี้ก็ นี่ครับ ก็จะย่างแบบนี้นะครับ ย่างวิธีการย่างหนังนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้พามาดูหนังย่าง หนังวัวนะครับ ไม่ใช่หนังภาพยนตร์นะครับ ดูดีๆนะครับ นี่คือหนังวัวนะครับ ผ่านการตากแห้งมาแล้วนะครับ แล้วก็จะย่างไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับจะให้ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการย่างหนังวัววันนี้นะครับ ผ่านการ ตามมาครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปย่างให้ดูนะครับ ครับแล้วก็จะเขี่ยก่อนนะครับนี่ครับ
ใบไม้ไม่ช่างนะคะ ใบไม้ไม่ได้เอามาเลยเฉยๆเรามาเล่นนะคะ อันนี้คือมันไม่
โอ้ยไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว
อุ้ยและ ลูกตาเอาตรงนั้นมาก่อนมันลุก
นี่ครับการย่างหนัง
โอ้ย
ไม่ต้องทำมัน
โอ
ย่างหนังก็ป้ระมาณนี้ครับ
ตา ดูดิหนังออกเลยดำๆออกหมดเลย
นี่ย่างหนังวัวนะครับ หนังวัวนะครับ
หนังวัวนะคะไม่ใช่หนังควายนะคะ
หนังไม่ใช่หนัง ภาพยนตร์นะครับ อันนี้เป็นหนังวัวนะครับ นี่ครับการย่างหนังวัว เดี๋ยวเราก็จะ ทำการ ย่างเสร็จก็จะขูดเอาแต่หนังนะครับ เพื่อไปต้มแล้วก็ ทำการ ต้ม แล้วก็เอาไว้แกงกับ ใส่ ไอ ผักขี้เหล็กนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ กำลังย่างอยู่นะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นหนังที่ทำการ
ตากมาแล้ว
ชำแหละแล้วก็ตาก ผ่านมาแล้วนะครับตากแดดมาแล้วนะครับ
ตาเร็วๆมันจะไหม้แล้ว
นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หลังจากที่ตากแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พอได้ที่แล้วก็จะทำการ นี่นะครับเราจะทำการทุบนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการทุบนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิธีการทุบนะครับ นี่ครับเราก็จะทำการทุบนะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็จะทุบ นี่ครับจะทุบ ประมาณนี้นะครับ ทุบแล้วก็จะเอามาย่างนะครับ
ย่างเสร็จก็จะมีดปาด
นี่ครับหนังย่างนะครับ ก็
เนื้อย่าง
จะให้ท่าน
หมูย่าง
ชมดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวนี้เราย่าง หนังอยู่นะครับ นี่ครับ หนังย่างหนังนะครับ นี่พอย่างเสร็จเราก็จะทำการทุบ
ร้อนนะคะทุกคน
เอาแต่หนังนะครับ นี่ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทุบให้ดูนะครับ นี่ครับหนังก็จะทุบก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทุบทุบทุบ ทุบ อยู่ไหนมัน ย่างยังไม่ได้ที่ก็ เอาไว้ก่อนนะครับ
ตาตัวนี้จะไหม้แล้วไม่เหลือตัวนี้ไว้เลยเหรอ เออ เฮ้ย
อยู่ไหนมันไหม้ก็เอามาทุบก่อนนะครับ นี่ครับเราก็จะทุบ ใช้ค้อนทุบนะครับ
ก็คนหนึ่งก็จะนั่งนะคะ
พอทุบเสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับ เป็นหนัง ทุบ แล้วเราก็จะขูดเอาแต่หนังนะครับ ท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเฉลิมชัยเงางามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปต่อไปนะครับตอนนี้เราย่างหนังอยู่นะครับ หนังวัวนะครับไม่ใช่หนังภาพยนตร์นะครับ ใช่หนังควายนะครับอันนี้เป็นหนังวัวนะครับ ตอนนี้เรากำลังย่างหนังอยู่นะครับ เราก็จะได้ทุบหนังไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับทุบให้มันได้ที่เราก็จะเอาไป ต้มนะครับ ต้มเสร็จก็จะเอามาซอยซอยซอยนะครับเพื่อเอาไว้แกงกับ ใบขี้เหล็กนะครับแกงขี้เหล็กนะครับ แกงกับขี้เหล็กอร่อยมากนะครับ